สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันอังคารนะครับยังมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นรอบสี่แล้วนะครับเป็นรอบน็อกเอาท์นะครับเป็นการพบกันระหว่างโบโด กลิมท์นะครับเจอกับเซอร์นาสเวด้าหรือว่าเลสตาเก่านะครับคู่นี้ผมชอบเจ้าบ้านโบโด กลิมท์มากกว่านะครับแม้ว่าจะขาดตัวหลักหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นบลิสเป็นบังโกโมนะครับดานิเอลบาซี่นะครับโอมายับเดลลาอุยนะครับรวมถึงนิโคซูเกนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดแต่ว่าพวกเขายังได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับแนวรุกวันนี้มีอิซักมัสตานะครับเคสเปอร์ฮอสแล้วก็แยนฮอลเก้นะครับเป็นสามตัวหลักนะครับส่วนสเวด้านั้นถือว่าสภาพทีมค่อนข้างพร้อมนะครับมีบรูโน่ดูอาเต้นะครับมีปีเตอร์โอลายีน่านะครับมิโก้อิวานโนวิชนะครับเป็นสามตัวรุกด้านบนนะครับคู่นี้น่าเชียร์เจ้าบ้านนะครับผมยังชอบโบโด กลิมท์นะครับอย่างที่บอกไม่ว่าตัวเจ็บจะเยอะก็ตามแต่ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับในรอบที่แล้วก็เอาชนะจากกิโลเนียมาได้แบบสบายๆนะครับวันนี้น่าเชียร์โบโด กลิมท์นะครับผมเชื่อว่าน่าจะเบียดเอาชนะโซนาสเวสตาหรือว่าเลสตาไปได้นะครับวันนี้เชียร์โบโด กลิมท์นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายซัดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ